อุคลุกอยู่ ตั้งแต่สิได้สิยา ตั้งแต่กินมา ตั้งแต่กินอันนั้นแล้ว เสียงอุคลุกอยู่ ป้ากับหลาน สบายดีทุกคน เอาลงนะลูก อันนั้นนะ อัดแน่ ซามข้าวอันนั้นนะ พ่อไก่ทองไปหาหน่อไม้ไผ่ป่า เสือก <laughs> เสือกได้แต่หน่อไม้ไผ่บ้าน <laughs> จักไปเอามาเพียงหน่อไม้ไผ่ป่า บ่อึดบ่อยาก เจ๊ดำมันก็เลยเอาขึ้นมาหมกอยู่พี้ พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้อันนี้ได้
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ป่าได้
หน่อไม้ไผ่บ้านมึงเห็นหน่อไม้ส้มบ่ เห็นว่าได้แป้งนัวมาใหม่กันเนาะ โอ้ย กูบายมาเลย
บ่ อันนั้นอยู่ แจ่วกะปิน่ะ
อยู่นั่นแหละ ตู้เย็นนั่นแหละ ตั้งแต่แม่เคนเฮ็ด
บ่ได้หมกก็บ่ได้
มัดกินกูแน่ๆ เลย เดี๋ยวนี้กูอุ้มบักสั้นเหมือนกัน
เจ้าสิเอาไว้ผัดเนี่ย
เพราะมันย่างก็ใส่ถ้วยไว้ ผัด เออ เออ พอดีผัด เอาไปใส่ถ้วยลูก ใส่ถุงยางก็ได้เด้อ นี่ ถุงนี่ ให้มันเย็นก่อน ปะหั่นแหละ อันนี้คือต้มแล้ว แล้วก็ตำข้าวเบือ แล้วก็มาใส่น้ำปลาแดก แล้วก็แป้งนัว ปรุงนั่นแหละพี่น้อง
ปรุงเครื่องแกงนี่แหละ
แล้วก็เตรียมสิหมกขูดใบตอง ใบตองจากสวนสดๆ พี่น้องเอ้ย
ใบตองก็มันเหลือแล้วก็เอาไว้ห่อส้มหมู
กินอยู่แม่
อยากกินอยู่ ยังหามือบายบักสั้น มือบ่ได้ล้าง
เดี๋ยวจะให้อีพ่อ
เอามา เอามือมา นี่ เอาตอนนี่
เอามือมา
เจ้าสิกินมือค่ะ
นี่ เอาตอนนี่ เออ
เอา ให้พ่อ
อ่ะ มันส้ม โอ้ เฮ้ย
น้องม่วงยังบัด
คือส้มในนี่ร้อย มึงเอาไปใส่ โอ้ย เขาให้กินอันนั้น กินสุก
มันไม่ได้ส้มอะ
กูเลยว่าหมากม่วงมัน กูเลยหย่ำใส่บักแห้งๆ หมากม่วงซาวเส้นเขาไปกินสุก หมากม่วงมันต้นอีอุ้ม เอ้ย อุ้มเอามาให้นะ อยู่ในตู้เย็นนี่ อุ้มฮีเลอร์อย่างรับส่งมาส่งหมากม่วงเจ็ดหน่วยอย่างวะ <laughs> อันมาส่งนะ ย่านมันเมิด ย่านอีแม่ ย่านเจ้าบ่ได้กินค่ะ เพิ่นขายแหน่นะเฮ้ย เพิ่นขายนำก็เลย อันนี้สิไว้วางใส่กกหลังมันแม่นบ่ กกลุ่มมันแม่นบ่ ผักกะแยงกับผักกะแยงแห้งแท้ พากันเข้าตลาดอยู่วาน บ่ได้ผักกะแยงใหม่ ได้แต่ยำยานาง
เข้า เฮาบ่ได้เข้าตลาดนะทุกโต
ยานางนะพอกแทกนะกำลังปลูก
โอ้ย ปลูกมาเท่าใดปีแล้วเพิ่นได้กิน
มันบ่ติดพี่น้อง บ่แม่นดินดงเด้อ อีกอย่างนะ ดินบ่ดงก็ถ้าเป็นดินดำเนาะ ดำเนาะ ดินดำปนทรายปนอันนั้นน่ะงาม อันนี้ดินแห้งๆ แน่นๆ มันสิงามเพียง ขนาดเบิ่งนี่ก็ต้นไม้นะ พี่น้องเบิ่งซอยนี่กว่า หลายปีละปลูกนะ บ่เห็นงาม เฮ็ดหมกใหญ่ดำมันบ่แซ่บ กินบ่เบิดแล้วก็บูด กินพอดีเบิดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนะคะ บ่แม่นว่าสิบ่ใส่ฝุ่น บ่แม่นสิบ่หดน้ำ ฝุ่นอิหยังอิหยังก็เอามาใส่ ขี้งัว ขี้หมู ขี้แกบ เฟืองเน่าบ่ได้หยัง ขนใส่เพิ่น อยากให้เพิ่นงาม เสือกเป็นดอดพะหล่นถิ่มเบิด ก็ได้ขอกิน บัดนี้ได้ซื้อกิน บักม่วงใหญ่ก็ได้
อยากว่ามันเสียกว่า
<laughs> เป็นดอกเต็มต้น สองสามต้น พี่น้องเอ้ย บักม่วงโล บักม่วงแอปเปิ้ล บักม่วงอันอิหยังที่เขาขายกันในตลาดนะ เฮาเอามาปลูกทุกต้น เป็นดอกก็หล่นถิ่มเบิด บักม่วงน้ำหอม บักม่วงอิหยัง ม่วงหอมมาเด้อเฮ้ย หมากยาวน้อยยาวๆ เกี่ยวก้นแหลมๆ หั่นเด้ ต้นในหน้าห้องน้ำน่ะก็ดอกเต็ม นี่ก็ดอกเต็ม ทางขึ้นน่ะก็เต็ม
มันดอกบ่จับ
หัวโลด หัวเหล้าน่ะก็เต็ม ผักดอกบ่จับ เอ้ย ดอกมันน่ะ หล่นถิ่มเบิด ได้เบิ่งเด้ ทั้งหดน้ำใส่ฝุ่นเพิ่น แดดๆ ก็บ่ได้อยู่ ยืนหดตั้งแต่เว็นๆ จนตามโป่งก็บ่แล้ว หน่อไม้นั่นสั่นสุรุสำราบอยู่เดี๋ยวนี้ หน่อไม้บงหวานน่ะ เต็มก่ออยู่ โอ้ย ยามฝนมาแล้วก็บ่อึดหน่อไม้กิน คันแกงผัดผิดกระเพาะพี่น้องเอ้ย กินบ่ค่อยได้หลาย มันผัดกินน่ะไคแน่ เอาผัดใส่หมู เฮาก็บ่ได้ใส่น้ำมันหลาย ยอดใส่นะ ผัดใส่หมูกินกับข้าวเจ้า เดี๋ยวบักหามว่าเฮ็ดนาข้าวเจ้าเด้อว่าซั่น ปีสิมา
ผู้ใดจางก็ตื่มเอาเด้อ
ว่าได้ขวดน้ำปลาเฮี้ยงอีกนะ
เอาสิให้แล้ว
โอ้ อีซีกะว่าสิมากินข้าวปุ้นนำกัน ผัวโทรนำฟ้าวเมือละเท้า ลงมาบอกได้ มันเฮาพอบ่ได้ถ่ายคลิปซะ ลงมาบอกจบดี บ่ได้โทรมาอีก เฮาสิเมือบ้านแล้วได้ละสาว ผัวเฮาโทรนำ บางทีไปโลดซี แค่มันโทรนำแล้วมันแฮ่งอารมณ์ฮ้อนว่ะ ฟ้าวเมือโลดมันก็ได้ ตกกะอีกเลยเฮ้ย แปรน่ะตกเอากะอีกแล้วมื้อนี้นะ อีซีโทรเอากูอยู่
เดี๋ยวหกตาเจ็ดตายังตกอยู่ นางสิไปดำใส่กระดาษกระโดดแท้
บ่ได้สามตายาวแล้วสิตกอีกสามตาบ่หรือสองจั่งใดบุ ฝนตกบ่ได้เมือแล้ว มันว่าสาวมาเด้อมาเด้อว่าซั่น อีแม่ตกกล้าอีกแล้วว่าซั่น คันมันยังก็มันลงมามื้อแลงว่ามื้อแลงมันสิลงมา มันสิลงมาเอาคันมันยังนะพี่น้อง เพราะว่าแบ่งให้ผัวเจ๊ต่วนแหน่แล้วก็ให้บ้านสีเขียวแหน่พ่อไก่ทองไปส่งให้ผัวเจ๊ต่วนก็ได้ บ่มีรถมาอันนั้นก็อยู่ผู้เดียวเมียไปเฮือนดี มีไปเมียไปเฮือนศพงานศพ เอิ้นก็ไปล่ะ กรุงเทพมหานครแหละ ไม้อันนั้นมีได้อดำ ลอย ลอย มึงเอาไม้ใส่หยิบ
นี่นะ
เอออย่าซะมีแล้วก็
ไม่นะอันนี้นี่นะ
ไม้เสียบลูกชิ้นนะ ไม้อันนั้นมีอยู่ในผู้ไม้อันอีแม่นอย่าซะมีแหละ อีแม่หั่นอีแม่อันเฮ็ดไว้แต่พู้น ไม้อิหยังวะเบิ่ง
เราเห็ดอะไรย่านห่อเขา
เออเราเฮ็ดว่ายามห่อข้าวหั้นเด้เป็นมัดเป็นมัดอยู่ในเรือนกูเก็บออกมาแต่บ้าน
เราเห็ดไว้คาดห่อเขา
อิหยังคือควันแนวนั้นน่ะ
หัวพื้นใส่ดิ มันเป็นขั้นการ
ดำเบิดหม้อนึ่งกู
ดำแล้วก็บ่แม่นหมองอีแม่กู
อยู่ หม้อนึ่งแม่มึงพู้นแหล้วพี่ประสา ให้ลาวบ่แห้ง
เนาะพี่น้องดำก็บ่แม่นหมองอีแม่เฮา
อยู่ หมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้ไผ่บ้านน่ะข้าวต้มว่าซั่น พ่อกะทองไปหาพังเบิ่งมื้อเอิ้นคันฝนบ่ตก คันลูกสาวเพิ่นไปเซ็งบาดนี้ไปสอบ พ่อกับแม่สิลงหาเห็ดหาหน่อไม้มันสิได้ลงอยู่บ่นี่หึ
โอ้ยหนึ่งเขาโปงว่าไอ้คนลง
อยากกินแกงเห็ดละโงกอยากกินแกงเห็ดปวกเด้เนาะ
อ๋อก็ว่าสู่น้องเจ้าหลาฟัง
อู้ยพี่น้องเห็ดละโงกน่ะเต็มตลาดอยู่โพดโพเห็ดปวกเห็ดเพาะอู้ยสะออนเด้ไปออกแต่อยู่ตลาด บ่แถวเฮาแบบคือบ่ออก อหลีอหลอนี่
น้องเจ้าหลาว่าก็ไม่ปวดเองก็เฮ็ดละงกอีกอย่างเอง
ลูกไผ่ลูกชายก็สิลงมาก็ฝนตกห่ำแล้วนี่ค่ำยังบ่ได้ลงมาอยู่ อะไรกูคือเจ็บเส้นบ่นี่น่ะนี่มาค้างอยู่นี่ คือว่างัวก็บ่ได้กิน
มันเป็นนำบ่กินงัวนั่นแหละ
ยากูสิไล่เราเป็นโตพู้นเป็นหยังสูคือสอคักแท้นี่น่ะนี่ เจ็บอยู่ในงอนนี่ เจ็บงอนขึ้นมาใส่ตีนผมนี่ขึ้นมาใส่
ลองกินงัวมึงดู
กินหมาเป็นหยังเฮ้ย <laughs> หมาหลายโตแต่ <laughs> กินหมาแล้วเป็นหยัง มึงดูว่าให้มันอัด อันนี้ก็บ่อัด โอ้ ปากคานมปานคนเนาะ สูกะเนาะ โอ้ย เป็นตาซัง ดูหัวซุบขนมพู้น มึงดูน่ะ เปียกแปะๆอยู่พี่น้อง โอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ตุ้ยแท้ๆ จะแม่นมันน้ำนมหวาน นี่นะ บักอันนี้นะ บักอันนี้กินหลายนี่ ตุ้ยแท้ๆ กินหลายนี่ บักเถิกแล้วนี่นะ มันตุ้ยกว่าหมู่เนาะดำเนาะ ตัวเถิกนี่มันกินหลาย กินจนอิ่มอีเละบ่ลูก โอ้ ไปหาเลี้ยงแล้ว เอามาให้ป้าดำลูก ป้าดำสิเอาให้ป้าดำลูก เลี้ยงให้ซังเด้ โอ้ พ่อควงหลาย เดี๋ยวแมวไปอยู่ในเมือง ว่าบาปใส่หัว กินข้าวปุ้นแล้ว พอมาหมกหน่อไม้ต่อพี่น้อง อันนี้สิไว้ผัดใส่หมู นึ่งหน่อไม้สุกเพิ่นแล้วสิได้นึ่งข้าวนี่เนาะ มานึ่งข้าวกะมาเพื่อลูกชายลูกใภ้ ว่าสิลงมาจั่งใด รอลุ้นว่าสิได้ไปไทยบ่ ได้จักหมก สอง สี่ หกหมก ได้บ่แปดหมก แปดเก้าหมกบ่ กินพอดีอิ่มสองคนหั้นนะพี่น้อง จ้ำแบบนัวๆนะ
หมกละคำ
ผู้คำข้าวใหญ่หัว คือเขยกลางกับเขยหล้า แล้วก็คำข้าวพ่อใหญ่พามนะเฮ้ย เมิดหมกเดียวกูว่า เขยกลางเขยหล้า แล้วก็พ่อใหญ่พามคำข้าวใหญ่ จนเขาใส่ฉายาว่าหยังเกาะ เขยหยังเกาะ เขยกลางคำข้าวใหญ่ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝนกับตกพอดีอันแสบ ผู้หว่านข้าวก็หว่านน้ำหว่านนี่ บังเฮือนเฮาแหละ ท่งเขาเจ้าหว่านตอนนี้นะ ท่งยายลีพี่น้อง ท่งปาลี เมียลุงดู่หั่นแหละ
บ่ได้ย้านฝนบ่เดี๋ยวนี้
บ่เละ ก็ไถเสยหว่านเสยนี่แหละ เอาสิย้านให้ฝนให้ซะ
อ๋อ
คันออก สิเป็นหยัง คันน้ำบ่เต็มไฮ่เนาะ คันน้ำเต็มไฮ่จั่งว่าบ่ออก ป้าที่หมกนี่ใหญ่แท้นะ คือบ่เฮ็ดสองหมกดำ โพดโพ
สุดท้ายเขาโชคมานก็ได้
มันนานออกเฮ้ย มันนานออกต้นนั้นนะ